สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีจ้า วันนี้วันป้าหยุดนะ ป้าหยุดงาน ป้าจะพามาดูดอกไม้สีชมพู โอ้โห ลึงอลาง ดู น้องเขาขับรถพามา นี่ ดูข้างบน อ่ะ ดูข้างบน อุ้ย มันซ้อนเหมือนดอกมะลิน่ะ เห็นไหม แล้วมันซ้อนเป็นพวง อือหือ แต่ไม่มีกลิ่นหอมนะทุกคน นี่ โอ้ย เห็นไหมเนี่ย ป้าอยู่กับดงดอกไม้ ดูข้างบนดิ ใบเพิ่งจะเริ่มออกแดงๆนะเห็นไหม เนี่ย ดอกไม้ที่นี่แหละ มันดีอย่างเงี้ย เห็นไหมนะ เดี๋ยวป้าให้ดูดอกแต่ดอกไม้นะ อืม เห็นไหม ดูอีกช่อนี้ สวย ออกดอก พึบ นั่นเลย นี่ดูบนต้น คนดูบนต้น เห็นไหม สวยงาม ป้าอยู่สองวันไง เนี่ย ป้าอยู่สองวัน เห็นไหมทุกคน สวยสวย สวยงาม ดูต้นนู้นอีกต้นหนึ่ง พามาดูต้นนี้ ต้นต้นนี้จะ ห้อยสูงหน่อย นี่เพิ่งจะเริ่มบานก็มีนะยังตูมอยู่เลย ดีนะมาทัน มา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  มาวิวสวยด้วยนะ เห็นไหม เป็นพาร์คเดินเล่น กลับมากลับมาหาป้านี่อืมนี่เดี๋ยวป้าจะ นี่ สวยไหม สวยนะ อยากอยากเอาไปปลูกบ้านจังเลย สวยงาม นี่ นี่แหละ โอ้ยสดชื่น แต่มีลมมีแดดแล้วก็มีลม เท่านี้ก็มีความสุขแล้วนะ คนแก่ ไม่ต้องไปหาที่ไหนได้หรอกหาด้วยตัวเองนี่แหละ สวย เดี๋ยวจะให้ดูต้นมัน ต้นต้นเขาใหญ่แล้วเนี่ย หลายปีแล้ว นะ ข้างบน ทั่วหมด เต็มไปหมด เจออีกแล้ว นี่ทำไม ชีวิต เท่านี้ก็มีความสุขแล้วนะ นะเดินเดินเที่ยวดอกไม้ เนี่ย วันนี้ร้อนเนี่ยหน้าร้อนป้าป้าถึงชอบไงที่เนี่ยหน้าร้อนมันมีความสุขไง ความสุขมากๆเลย <coughs> สวยรถผ่านไป รถสีแดงน้องก็พามา ปีนี้ไม่ใช่สีฟ้าแล้วนะเปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วรถ ตรงนู้นก็สวยนะแนน พอนอะไร นั่นน่ะ เดินไปดูสิ น้องแนน
ค่ะ สวัสดี อากาศดีมากๆเลยวันนี้
นี่นี่อ่ะ นี่น้องแนนพามา
สวัสดีค่ะ
ขับรถสีแดงไม่ฟ้าแล้วนะปีนี้
ใช่แล้ว
โอ้เขาสระปะสระให้เป็ดเล่นน้ำ บ้านคนมีตังค์นั่นแหละแนน
ค่ะ
เนี่ย เจ้าของฟาร์ม สวยนะ
อือฮึ
อุ้ยบินได้ เป็ดบิน เป็ดบินหนี
ว้าว โอ้โห
เนี่ยอ่ะดู
ร่มรื่นมากๆเลยอ่ะ
เออเนี่ยสวยไหม
มองไปทางไหนก็รู้สึกแบบสดชื่น
สวยงาม ระวังขี้เป็ดนะจ๊ะขี้เป็ดเยอะ
ดูสิสระน้ำ ระระวังจะตกน้ำไปละค่ะ
เออ
เดินดีๆค่ะ โอ้ยมีดอกไม้ด้วยอ่ะเขาปลูกไว้
สวยนะ ที่ว่าที่เขาน่ะเฮ้ยอย่าเข้าไปเลย สวย ไปไป
โอเคไหม
นี่มาต้นนี้มั่ง
สวยทุกต้น
เออ เอาต้นนี้มั่งพาป้าจะพามาต้นนี้ <laughs> ลมแรงแรงมีแดดแต่ลมแรงหนาวนะ นี่เอาอีกต้นหนึ่งต้นที่สาม ต้นที่สาม สวยงาม สวยงาม เห็นไหมทุกคนเนี่ย เนี่ยใบเริ่มออกแล้ว พอดอกหมดใบก็ขึ้น เนี่ย ใบเริ่มออกแล้ว จะร่วงแล้วไง ใกล้จะอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าก็ไม่มีแล้ว หมด จะหาน้อย เห็นไหม น้องเนนเดินต้อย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 ทำอะไรก็ไม่รู้
วิวสวยงาม
อืม ให้ดูถนน
แค่ดูวิวก็รู้สึก
อยู่ข้างถนนเลยขับรถมา แถวเนี้ยจะเป็นฟาร์มทั้งหมดเลยเห็นไหมเนี่ย มีรถแท็ก รถแท็กเตอร์ รถแท็กเตอร์มา ให้ดูรถแท็กเตอร์ เดี๋ยวไปปิด ปิดท้ายก่อนนะเหลืออีกนาทีหนึ่งนะจ๊ะ น้องแนนขึ้นรถไปรอแล้ว ป้าก็จะลาตรงนี้เลยนะ เนี่ย เท่านี้นะจ๊ะ ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้าด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เดี๋ยวไม่ได้ดูคลิปต่อไป ตอนนี้หน้าร้อนป้าจะมีภาพออกมาเยอะๆอยู่ เข้าไปดูใน Facebook ก็ได้ถ้าคนอยู่ใน Facebook ป้าน่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม เดี๋ยวได้เจอดีๆ หน้าร้อน อ่า ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยป้าเริ่ม เริ่มได้ออกนู่นออกนี่ เดี๋ยวป้าก็จะได้มีภาพสวยๆให้ทุกคนได้ดูกันนะ ให้ถ่ายดูต้นนู้นด้วย bye bye ทุกคน bye bye ขอบคุณ ขอบคุณมากๆเลย อย่าลืมกดไลค์ให้ป้าด้วยนะ แล้วก็ กดไลค์ให้ป้าด้วย แล้วก็แชร์ แชร์ให้ป้าด้วยนะ ป้าขาดอีก เอ่อ สี่คน เป็นเพื่อนใน Facebook เอ้ย ใน ใน YouTube อ่ะ ป้าก็จะกดไลค์ ป้าก็จะไลฟ์สดได้แล้ว ห้าสิบคนนะจ๊ะ บาย